สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ถึงมื้อที่เราต้องกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านไปเฮ็ดหยังวะติ กลับบ้านไปพาน้องฝนไปจัดฟันครับ โอ้ จัดฟันสุเดือนเลยครับผม นี่ครับหับมาจากโรงงานก็มาเดินตลาดครับ ตลาดอยู่ประโคนชัยครับ ถึงประโคนชัยแล้วครับผม โอ้รวดเร็วทันใจครับ โอ้นี่ ซื้อขนมมาหนึ่งแก้วครับ นี่ครับกับข้าวแลงเฮาครับ กับข้าวเย็นนะฮะไก่ต้มน้ำปลาครับ ไป กลับมาสะดึกเลยนะฮะทุกคน ไป นี่น้องเปิ้ลก็มาซื้อซูชิครับ โอ้เฮาก็ต้องยืนรอครับผม โอ้ ชุดยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับป้าเฮาเดินทางกลับบ้านกันครับ นี่ อยู่สี่แยกประโคนชัยครับ โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย มาหอดบ้านก็มากินข้าวนั่นแหละครับ พี่น้อง โอ้ยทั้งกินทั้งเว้าทั้งหยังจังไดจังสั้นจังซี่ พอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ ต้องเล่นกับแมวครับ นี่ ซื้อแมวเลียมาครับ ต้องมาป้อนแมวครับพี่น้อง โอ้แมวเพิ่นเป็นตาฮักเลยเนาะแมวดำนำโชคแล้ว แมวอยู่บ้านนี่มีประมาณสิบกว่าตัวครับ เอาเข้าห้องมาเล่นสองตัวหนึ่งครับโอ้เป็นตาอิจฉาครับพี่น้อง นี่มื้อนี้เฮาก็จะไปจัดฟันกันครับ เช้าแล้วครับวันนี้ไปจัดฟันพาน้องนิวไปนำครับผมปานลูกว่าพี่น้องป้าเฮาก่อนหน้านั้นเฮาต้องไปรับน้องอุ้มกันครับ น้องอุ้มรออยู่บ้านครับ นี่สวัสดีค่ะ สวยจังเลยวันนี้ไปไปจัดกันสามคนเลยครับมื้อนี้ครับ <laughs> มีน้องเปิ้ลแล้วก็น้องฝนแล้วก็น้องอุ้มครับ ไปนี่แหละ เดี๋ยวเราเดินทางได้ครับผม จวดโหลดพี่น้อง นี่ไป แออัดจักหน่อยนะ ไปหลายคนพูดครับ ตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงเมืองแล้วครับผมอู้ทางโคตรดีครับ ถึงเมืองบุรีรัมย์แล้วครับ เป็นไงพี่น้อง นี่ขับรถมากับหอดวงเวียนสร้างครับ เดี๋ยวก่อนหน้านี้เราต้องไปกดเงินกันครับ ไปกดตังค์นะฮะ อยู่หน้ามอ ราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ผมว่าตู้มันมีอยู่หม่องเดียวนะ นี่ครับ ถึงคลินิกจัดฟันแล้วครับหม่องนี้มีแต่คลินิกเลยครับพี่น้องอู้คลินิกติดกันสามสี่คลินิกเลยครับ มาหอดแล้วไปลงไปลูกพี่ bye bye เดี๋ยวอายมาครับ มันไม่มีที่จอดครับ ตรงนี้มันไม่มีที่จอด รถกันหลายครับมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ รถกันหลายชิบหายเลย ไปอีละย่างไปเป็นแถวเลยครับ นี่ครับพอจัดเสร็จก็โอ้จัดโคตรเร็วครับผมยางกระตัดต่อเลยครับ มาย่างเข้าย่างออกอยู่นี่แหละใส่ใส่สีอย่างแน่นี่ สีเทา อีหลาได้สีหยังน้อครับ นี่อีหลา อีหลาน้อยของผมครับ ยิงเขียวให้เบิ่งอีก เอา ไปเสร็จปุ๊บพ่อก็จะพาไปกินข้าวครับผม ไปตักน้ำกันครับ ร้านนี้ผมบอกว่าแซ่บอีหลีครับ เขาให้กากหมูโคตรหลายครับพี่น้อง เบิ่งว่ากากหมูแบบเน้นๆครับ อยู่บ้านกวดนี่เด้อครับพี่น้อง ร้านนี้ร้านเด็ดครับ ไปกิน พอมีแห้งแล้วก็จะกลับบ้านตัวไปที่นี่พี่น้องเอ้ย ไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ